หรือมีรายการที่แบบอยากได้แต่จองไม่ทันไหมพี่ขาลองแจ้งกันมาได้นะ เพราะว่าโอ้โห งานบางงานเนาะตัวแรงๆอย่างเงี้ยลูกค้าขา ลูกค้าแย่งกันแบบสุดๆเลย แล้วงานเป็นอะไรไม่รู้นะตัวขายดีที่ลูกค้าชอบ มาน้อยมาก งานตัวที่ลูกค้าชอบค่อนข้างมาน้อยนะ จริงๆแบบแอดมินอยากให้มาเยอะเลยนะ พี่พิศินีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วด้านหนึ่งดันจีจีมาเลยในไลฟ์ใคร FKWE ได้บ้างลูกค้า โชว์ตัวหน่อยนะ ใครคือผู้โชคดีนะอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้ใครทยอยเข้ามาหนูขออนุญาตเริ่มไลฟ์งานก่อนตอนนี้หนูอยากเห็นมากๆเลยนะ เพราะว่าโอ้โห เป็นงานล็อตใหม่
อุ้ยฝั่งนี้เขามีอันนี้เข้าใส่
วิเลิศนี่ที่น้องเอาออกมาลูกค้าเหมาะกับเขาเรียกว่าอะไรสายเดินป่าแคมปิ้งได้เลยนะ
เป็นแบรนด์
แบรนด์ด้วยใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ยอุ้ยของโคลัมเบีย
เป็นปอกใส่
นี่ มาแบบนี้เลยลูกค้ามันเป็นงานแบบว่ามีปอกมาให้พร้อม เดี๋ยวซูมแค่ปอกก็ได้แล้วก็ใส่กลับไปให้หน่อย อึ๊บนี่โคลัมเบียเปิดหัวมาเลย ลูกค้าญี่ปุ่น KWE ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้แบรนด์นะตัวเนี้ย เปิดไปยังไงลูกค้าลุ้นแบรนด์ได้แน่นอนนะคะ มันจะเป็นอันนี้มีกางเกงติดมาด้วยเหรอแค่ตัวเดียวเนาะ
ใช่ครับมีกางเกงติดมาด้วย
ตัวเดียวใช่ไหมหนู
สองตัวแล้วครับ
สองตัวโอเค เดี๋ยวขอดูงานก่อนเพราะว่าจริง ๆ แล้วตัวเนี้ยมันเป็นรายการแจ็คเก็ตเนาะมันอาจจะมีหลุดหลงมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าขาเนี่ยงานไซส์ค่อนข้างดีเลยนะ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายทำราคาได้ดีมาก เป็นแบบ feel แบบใส่กระเป๋านะคะ ลูกค้ามันมีแบบว่างานที่ เขามาพร้อมกระเป๋าก็มีนะคะ มาแบบพร้อมกระเป๋าก็มีแล้วก็มาเป็นตัวแบบนี้ก็มี คืองานตัวนี้สามารถแบบว่าบางคนนะ เอาไปขายกลุ่มทั้งลูกค้าแบบขับรถมอไซค์เดินทางก็ได้หรือกลุ่มเดินป่านะคะ ตัวนี้เหมาะมากนะ พวกเดินป่าเขาไปขายทำราคากันได้ค่อนข้างเยอะลูกค้าขาเนี่ยแบบทรงฮูดงานสวมอาจจะมีหลุดแบบว่าฟีดไปตัวหนึ่งนะลูกค้า ต้องบอกว่างาน100 กิโลมันอาจจะมีหลุดหลงเมื่อกี้น้องเจอกางเกงไป2ตัวเนาะแล้วก็มีฟีดติดไปตัวหนึ่งนะ แต่โดยรวมก็คือยังเป็นงานตามสเปคเดิมอยู่นะคะ ลูกค้าขางานค่อนข้างสวยเลย และตัวเนี้ย มันจะเป็นงานผ้าบาง ผ้าบางส่วนใหญ่เนี่ยแบบเนี้ย กันลมกันฝนแบบเนี้ยลูกค้าคือมันเป็นงานแบบคล้ายๆผ้าแบบเสื้อกันฝนเลย แต่ว่าเกรดเขาค่อนข้างที่จะดีกว่าที่เราเคยซื้อทั่วไปนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้มันจะเป็นงานญี่ปุ่นด้วย เนี่ยแบรนด์ก็ออกเห็นไหมอย่างตัวนี้มาอีกแล้วค่ะ ของโยเน็กค่ะนี่ งานสวมหัวอาจมีติดไปแต่ส่วนใหญ่หลักๆ ก็คือจะเป็นงานแจ็คเก็ตที่แบบว่าเป็นงานซิปด้านหน้ามาเลยนะคะพี่ขาเนี่ยจำนวนตัวค่อนข้างเยอะนะอันเนี้ยจำนวนตัวเยอะเลยแล้วติดแบรนด์กีฬาออกเยอะมาก ตัวนี้เป็นงาน 100 กิโลนะ ของป้าย KWE ลูกค้าขา
เอซิกครับ
เอซิกมาค่ะ เป็นของ KWE ลูกค้า ตัวนี้100กิโลราคาเท่าไหร่นะน้องแพร
6,500ค่ะ
6,500 บาท นี่ ASICS มาอีกตัวหนึ่งสีน้ำเงินสวยมากลูกค้า 6,500 บาทนะคะ ตัวนี้นะ กระสอบรีวิววันนี้นะ หนูเปิดล็อตใหม่ให้พี่เลย งานเพิ่งลงสดๆร้อนๆจัดส่งให้ฟรีไปเหมือนเดิมนะคะ คุ้มๆเลยหนูจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิม รหัส CF อะไรจ๊ะ
กไก่01ค่ะ
กไก่01มาได้เลยค่ะพี่ขา
โคลัมเบียครับ
กไก่01 โคลัมเบียมาอีกแล้วเนี่ย ลูกค้าแบรนด์ออกดีแล้วส่วนใหญ่แบรนด์ที่มานะพี่มันจะไม่ได้เป็นแบรนด์แบบว่า แค่แบรนด์ทั่วไป basic นะ บางแบรนด์คือเป็นแบรนด์ที่สามารถทำราคาได้เลยนะคะ อย่างโคลัมเบียอย่างเงี้ย The North Face อย่างเงี้ยอ่ะพูดถึงมาเลยนี่ The North Face ค่ะโคลัมเบีย The North Face มันจะเป็นงานที่แบบว่ากลุ่มเดินป่าชอบเล่นกันมากนะคะ เนี่ยงานกางเกงอาจจะมีหลุดติดไปบ้างนะลูกค้า แต่จริงๆกางเกงก็ทำราคาได้นะ หนูเพิ่งเจอหลงไปอยู่แค่ประมาณ 3 ตัว เพิ่งเจอแค่ 3 ตัวอ่ะตัวที่ 4 3 4 ตัว เดี๋ยวถ้าเจออีกเดี๋ยวหนูแจ้ง
ซูโน่ค่ะ
ของมิซูโน่ค่ะ เอ้ามีหลงไปแต่ว่าเป็นงานแบรนด์นะพี่ จริงๆทำราคาได้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ feel แบบกัน UV หน่อยนะของ Uniqlo ค่ะลูกค้าขาเนี่ย
นี่ก็กางเกงแต่สวย
แบรนด์ออกดี เนี่ยกางเกงมีติดไปนะ ลูกค้า ลูกนี้มีกางเกงติดไปหน่อยนะ ลูกค้า ติดไปไม่เยอะมาก เดี๋ยวหนูแจ้งโดยรวมให้ว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากางเกงที่ติดไปอ่ะ สภาพดีเนาะ สภาพดีมีแบรนด์ออกนะคะ ลูกค้า งานสามารถทำต่อได้เล่นต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ งานญี่ปุ่นนะลูกค้าย้ำเลยล็อตใหม่เพิ่งลงเนี่ยมีกางเกงติดไป
ผมสด
ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าใครแบบว่า เอาไปขายอะลูกค้าจริง ๆ มันขายได้หมดเลยไม่ว่าเสื้อหรือกางเกงนะอันนี้ของเดเซนเต้เห็นไหมงานของเดเซนเต้นะคะ ลูกค้าขางานสะอาดผ้าใหม่ บอกเลยว่างานสะอาดผ้าใหม่ มีกางเกงหนูตีให้นะ ลูกเนี้ย กางเกงติดไปประมาณ 10%นะคะ ประมาณ 10%ที่เหลือก็คือจะเป็นงานแจ็คเก็ตปกติเลยนะคะ ลูกค้าขาเนี่ยผ้าแบบอุ้ยสวยมากเลยตัวนี้ที่น้องฟ้าถือของ ASICS ค่ะลูกค้าขา ASICS มาค่ะโหทรงสวยมาก แล้วก็แบบนี้เป็นงานแบบว่าสไตล์แบบว่ามีทั้งแบรนด์ทั้งแฟชั่นนะคะ ติดปนไปแต่ส่วนใหญ่อะญี่ปุ่นพี่ลุ้นแบรนด์ได้แน่นอน อันนี้ของพูม่าจ้า นี่แขนยาวมาเลยนะคะ ลูกค้าขาหลักๆก็คืองานผ้าบาง ใส่แบบว่าเหมาะใครที่แบบว่าขายกลุ่มเดินป่า ต้องบอกว่าเหมือนมีอะไรนะ มีงานแลๆว่างหลุดจองก็ยังมีนะเบสบอลลูกค้าขา มีใครที่แบบว่าสายรองานเบสบอลไหมอันนี้ของเดเซนเต้อีกแล้ว นี่สวยๆเลย สายรองานเบสบอลญี่ปุ่นไหม
เอซิกคร
ASICS ค่ะ เมื่อเช้านี้นะ ต้องบอกว่าเบสบอลญี่ปุ่นแขนหนัง ลูกค้าตัวนี้สวยมาก มันเป็นงานที่แบบว่าเคยมาแบบหลายปีมาก หลายปีมากประมาณ 5 ปีได้แล้วอะที่น้องมาแล้วแบบว่าเพิ่งมาล็อตใหม่หลังๆ ไม่กี่ล็อตนี้นะ เพิ่งมาไม่นานนี้ไม่กี่ล็อตเองลูกค้าขาและงานหลุดจองมาใครอยากได้นะ ลูกค้าไปขอดูรีวิวได้งานยังดูรีวิวเก่าก็ได้นะ เพราะว่างานยังคงสเปคเดิมเลย แขนหนังสวยๆ
อัมโบครับ
แอมโบมาอีกแล้วค่ะโพเอ็มมีออกด้วยนะเมื่อกี้ แล้วก็นี้ของ Uniqlo งานสวยมาก ลูกค้าตัวหนึ่งเขาขายกันออกช็อปอะพัน up อยู่แล้วนะ ดูดิ แล้วดูสภาพดีมากเลยพี่ขา Uniqlo สวยมาก ตัวนี้เหลือลูกสุดท้ายแล้วนะ เป็นงานที่แบบว่าว่างลูกสุดท้ายแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าเพิ่งมาจองเพิ่มไป จริงๆ เหลืออยู่ประมาณ2-3 ลูก ลูกค้าทักมาสั่งซื้อหลังจากที่น้องอัปเดตเนาะงานหลุดจองกันมา เมื่อเช้านี้นะ KWE อัปเดตหลุดจองให้แล้ว ใครที่แบบว่ารอรายการไหนอยู่ อยากรู้ว่ามีรายการที่อยากได้หลุดมาหรือเปล่าพี่ไปเช็คนะ เช็คทางหน้าเพจได้เลยน้องลงให้เรียบร้อยแล้ว ดูได้เลยว่าสนใจรายการไหนอยากได้รายการไหนนะคะ สั่งซื้อหลังบ้านได้เลยนะ เอาให้ได้เอาให้ทันเลย เพราะว่าบางตัวก็หลุดมาแค่อันเดียว อุ้ยนี่สวยอีกแล้ว Umbro ค่ะ คู่อาดิดาสเลยเห็นปะแบรนด์เยอะมากพี่ขา ได้แบรนด์เยอะมากไม่ต้องกลัวตัวนี้เอาไปยังไงก็ลุ้นได้แน่นอนนะ เป็นงานในห่อมาเลย บางตัวคือมีถุงมีห่อมีอะไรอย่างนี้มาให้หมดเลย อุ้ยอันนี้สวยของ Adidas ค่ะ เนี่ยแบบเนี้ยสไตล์เนี้ยเขาขายแบบกลุ่มคนขับรถได้เลยนะ เท่ๆ ลูกค้าขาได้เลย ใครอยากได้นะตัวนี้ 6,500 ราคาไม่แรงแม่ นะ ได้แบรนด์เดินป่าอะไรอย่างเงี้ยออกไปลุ้นน่ะ ได้เยอะมาก วิอันนี้แบบมันไม่ใช่แบรนด์นะ แต่ว่างานมันสวยใหม่มากเลย สภาพดีนะคะ เห็นปะผ้าใหม่สภาพดีเลยลูกค้า 6,500 บาทนะจ๊ะ ใครอยากได้นะก็ไก่01มาได้เลยกระสอบรีวิวหนูให้จะส่งฟรี ลูก100 โลค่ะส่งคุ้มมากแม่
ยามาฮ่าครับ
ยามาฮ่าเสื้อขับรถมาก บอกเลย จำนวนเยอะ อ่ะ มาอีกตัวแล้วยามาฮ่าแล้วตัวนี้เป็นแบบสภาพดีมากเลย ดูดิ ดูดีมากลูกค้าขา เสื้อแบบพวกขับรถขับมอไซค์อะไรอย่างเงี้ย ได้เดินป่าได้เลยนะ จัดไปเลยลูกนี้จำนวนเยอะมาก แอบดูก่อนมีอะไรอีกนะคะจำนวนหนูตีให้อ่ะ อยู่ประมาณ 300 ได้นะคะ300 บวกลบได้อาจจะมากกว่าที่แจ้งด้วย กางเกงตีเปอร์เซ็นต์ให้นะลูกเนี้ยประมาณ 10% ใครที่ดูแล้วแบบว่าโอเครับได้นะคะลูกค้าค่ะเพราะกางเกงที่ออกไม่ได้ไก่กานะหนูบอกเลย กางเกงที่ออกดูดีเลยนะ สภาพดีและบางตัวยังเป็นแบรนด์ด้วย เนี่ยมีติดออกไปนะคะ ลูกค้าค่ะ อันนี้เสื้อ อันนี้ของ The North Face ค่ะ นี่ผ้าใหม่ด้วย ป้าย The North Face มาเลยเห็นปะงานเดินป่าอีกแล้วลูกค้าค่ะกระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีนะ
กไก่01
กไก่01พิมพ์เข้ามาได้เลยลูกค้าค่ะ วิน่ารักอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะขอดูหน่อย
พันกางเกง
อ๋อกางเกงกับเสื้อเป็นงานของน้องหนูติดไปด้วยนี่ ใส่ขับรถไปโรงเรียนช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมนะคะฝนตกลูกค้างานน่ารักนะคะตัวนี้
ต้องไปเปลี่ยนถุง
ใช่จะมีติดงานเด็กไปด้วยแต่ว่าก็เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะมากประมาณ 5% กางเกงก็ประมาณ5-10% เหมือนกันนะคะลูกค้าขา แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเหมือนที่บอกเลยงานแบรนด์ดีๆออกเยอะมากแม่ ดูได้เลยอุ้ยสีส้มตัวนี้คือ เขาจะนิยมใส่แบบ ขับมอไซค์กันมาก นะคะใส่ขับมอไซค์ กันลมกันฝนได้ลูกค้าตอนนี้เหลือลูกเดียวแล้วนะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นงานขายดี เป็นงานขายดีอีกตัวหนึ่งเลยนี่เห็นไหมสีสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าขากไก่01นะใครอยากได้พิมพ์เข้ามาได้เลยวันนี้หนูมาเปิดเช็คแค่ไม่กี่งานเพราะว่าหลายๆรายการก็คือทยอยหมดแล้วแล้วก็ตอนแรกเบิกไปประมาณ4งานแต่ว่างานเขาเอาพอดีฝนตกอยู่อีกโกดังหนึ่งเนาะเอามาไม่ได้ขออนุญาตไลฟ์แค่3งานก่อนวันนี้ นะคะแม่ ใครอยากดูรายการไหนนะลูกค้าสามารถขอไว้ได้นะสำหรับ KWE ถ้าเกิดมีสต็อกเดี๋ยวจะให้เบิกออกมาไลฟ์กันอีกที เนี่ยไซส์ดีลูกค้า ปกติงานญี่ปุ่นน่ะลูกค้าส่วนใหญ่จะกลัวเรื่องของไซส์เล็ก นะคะแต่ว่าตัวนี้โอเคเลยงานไซส์กำลังดีไม่ได้แบบติดเล็กอะไรขนาดนั้นนะลูกค้า สวยๆทางนั้น มีเกงวอร์มด้วยนะลูกค้ามีใครรอไหมกางเกงวอร์มงานญี่ปุ่นเหมือนเดิม KWE เกงวอร์มก็คือเอาไปลุ้นแบรนด์กันได้อีกบอกเลยเปิดมันมากอุ้ยเยอะมากดูดิสีสี ขออนุญาตนะโกยๆก่อน โชว์สีสีให้ดู จำนวนน้องค่อนข้างเยอะเลย แบรนด์อ่ะแม่จริงๆอ่ะเอาไปเปิดลุ้นกันได้อีกนะหนูอาจจะแบบผ่านหูผ่านตาไม่ได้แบบระบุแบรนด์ให้ขนาดนั้นนะแต่ว่าโอ้โหสวยจริง ตัวนี้ 6,500 ย้ำราคานะคะ 6,500 บาทราคาไม่ได้แรงเลยคุ้มมากอันนี้ก็เมลค่ะนี่สวยๆเลย กางเกงอ่ะเนี่ยกางเกงที่ติดไปก็จะเป็นประมาณนี้ จริงๆเอาไปจับเซตขายได้นะ เบสบอลยังไม่ได้เปิดเลยจ้ะเบสบอลเดี๋ยวขออนุมัติก่อน นะตัวนั้น เพราะว่าน้องเหลือลูกเดียวน้องมีลูกเดียวเลยนะหนูต้องขออนุมัติก่อนว่าเปิดได้ไหม มีลูกค้าแบบว่าหลุดจองมาปล่อยหลุดมาเนาะลูกค้าเขาไปดูราคาตั้งแต่ประมาณ5 ปีที่แล้วแต่ว่าของราคามันมาแรงขึ้นนะคะตัวนี้ ก็เลยหลุดมาเลย นี่ อันนี้มิซูโนะค่ะนี่สวยๆเลยอ่ะโอเค อันนั้นโปโลปะไม่ใช่ <laughs> มีแต่โปรเฉยๆนะคะลูกค้าลูกนี้นะรหัส ปนคอกลมเหรอคะใช่พี่มันจะมีติดคอกลมไปบ้างเล็กน้อยนะมีติดคอกลมไปด้วยที่หนูดูนะลูกเนี้ยมันจะมีติดงานเด็กไป งานเด็กงานกางเกงแล้วก็คอกลมแต่ว่าติดเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อย นะคะติดเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยเนี่ยอันนี้ก็ Adidas คอกลม นะคะลูกค้าใครที่แบบว่าโอเค รับได้นะตัวนี้ลูกรีวิวหนูจะส่งให้ฟรีเลยนะคะ 6,500 บาทจะส่งฟรีลูกใหญ่ถ้าเกิดว่าโหส่งต่างจังหวัดราคาคุ้มมากลูกค้าค่ะใครจะรับกอไก่01มานะเดี๋ยวหนูจะไปงานต่อไปวันนี้อาจจะแบบขอมาเร็วไปเร็วนิดนึง มาเร็วไปเร็วนิดนึงนะลูกค้าเพราะว่าแอบมาเปิดเช็คตอนแรกว่าจะไม่เปิดก็ขอเช็คนิดนึงให้ลูกค้าดู ASICS เนี่ยงานแบรนด์มีออกนะ เนี่ยเห็นไหมลูกค้าค่ะ แชมเปี้ยน อาดิดาสแล้วก็เนี่ยงานแบบแฟชั่นทรงสวยๆอย่างนี้นะคะสวยๆอย่างนั้นเลยใครอยากได้ตามมา CF ได้นะลูกค้าขารีวิวยังว่างอยู่นะคะ